สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบมาพอกับมนตการอยุช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะ แอดกจะพาท่านผู้ชมมาฟังนะคะ มาฟังตัวเลขจากปู364นะคะ ปูเพิ่นกะฟันธงให้แล้วย้ำให้แล้วนะคะ ว่าเพิ่นได้เลขตัวใดในโค้งสุดท้ายนี่นะคะท่านผู้ชม ซึ่งนายให้ห้าผ้ารวยเพิ่นกะได้โทรหาปูนะคะ เดี๋ยวไปฟังน้ำกันค่ะว่าปูเพิ่นจะฟันธงให้ตัวใดนะคะ
ฮัลโหลครับแม่นเบอร์ปูบ่เนาะครับนี่
แม่นโยม
โอ้ปูสามหกสี่บ่ครับ
อ่า
เฮห้าผ้ารวยครับ ขอกราบนมัสการ
อ่า
ปูครับ
มาจากไหน
อยากถามปูนี่แหละครับว่า
เสียงขึ้นแห้งๆนะ
เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะ ก็เลยอยากมาถามปูว่ามีตัวใดเพิ่มเติมบ่ครับหรือเราจะเป็นตัวเก่าสินะครับ ปูเว่าเลยเด้อครับกำลังบันทึกเสียงอยู่ครับ
นอน ไปนอนอยู่วัดจุมศรีมื้อนั้นไปช่วยงานกฐินเพิ่นเอออธิษฐานเอาเด้อธิษฐานขอเอาฝันว่าเขามาบอกเก้าหก
ครับ
จมได้ยินบ่
ครับ
เก้าหก
เก้าหก
เอ้เขามาบอก
บอกเป็นตัวเลยบอกปู
อ่าแต่บ้านเลขที่เขาเจ้าหนึ่งเก้าหกเด้
ครับ
บอกเป็นตัวเลยเหรอบอกงานกับถิ่นวางยาน
ครับ
นอนอยู่คืนหนึ่งไปซอยงานเพิ่นไปนอนแล้วก็ไปสวดมนต์อหย่าง
อืม ครับ
เห็นวัดจุ่มตีมาบอกมีมีคนผู้เฒ่ามาบอกเก้าหก
อันหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเลยสะปู เป็นยังไง
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอย่างเขาเจ้าซื้อเก่าแล้วแต่ว่าอันนี้มันอยู่วัดนะ
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายนะคือเก้าหก
ครับล่าสุดแมันบ่ปู
อ่า
ถือว่าโค้งสุดท้ายเนาะครับ
อ่า
จังว่าก็เลยโทรมาถามปูอีกสันดอกค่ามีตัวใดอ่าเป็นตา
ตัวเดียว แต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหันกะคือเก่า
ครับ
เพราะว่ามันอยู่วัดเด้มันอยู่พี่ต่างหาก
กับเพิ่มเพิ่มเก้าหกหกเก้านะปู
อ่าอ่า
จ้ะ
เก้าหกหกเก้านี่ก็เป็นเลขฝันอยู่
วัดจุมศรี
ผู้มาบอกนี่สิแม่นปูที่ปะขาวบ่ปู
อ่า ก็บ่รู้แต่ว่าเป็นผู้ชายผู้เฒ่าเด้
เป็นเป็นผู้ชายผู้เฒ่าเนาะ
อ่า
น่าจะแม่นอยู่ที่เนาะปูเนาะ
การเพิ่นก็แปลงมาเนาะจังสิมาแบบไหนแล้วเราบ่รู้
จ้า
มันบอกเป็นตัวเลขเลยบอกว่าเลขเลขเก้าหกว่าไง
อืม บอกเป็นตัวเลย
มา
ค่ะ
หนึ่งเก้าหกเด้บ้านเลขที่เพิ่น บ้านเลขที่วัดจุมศรีนะโยม
บ้านเลขที่วัดจุมศรีหนึ่งเก้าหกแต่เมื่อทอดกฐินปูเป็น
อ่า
สวย
จ้า
งานกฐินเพิ่นไปนอนค้างคืนอยู่หันคืนนั้น
งาม
จ้า
ก็เลยฝัน มีผู้เฒ่าผู้เฒ่าคนผู้เฒ่ามาบอกหวยบอกเลขบอกตัวเดียวนี่แล้วโยมเก้าหกเลยเหรอ
โอ้
จ้า
อืม
คืออยู่นี่ข่อยว่า
เม็ดเดียวแข็งๆเลยเนาะปูเนาะ
อ่า
เอาเอาขอให้
คันเอาใส่ก็สิเอาหนึ่งเก้าหกแล้วเนาะปู
เออสามตัวกันหนึ่ง
ท่านอยาก
ครับ
เก้าหกรถแล้วบ้านเลขที่วัดเพิ่นหมดแล้ว
หนึ่งเก้าหก คันบ่แม่นคันบ่แม่นเลขหน้าเลขท้ายก็สิแม่นสองตัวท่อนตัวครับ
เออ
อืม
เป็นไปได้ทุก
ขัน
อืมเป็น
แนว
ออก
ครับ
ขันออกย่านออกบนไปที่นะเก้าหกนะ
ครับ
อืม
คิดนะแต่แปดเก้านี่เขาคืนหมดแล้วโยมเอ้ยเลขเขาบ่ขายกันแล้วล่ะ
บ่ได้เห็นบ่ปู
ปัจจุบันนี้บ้านแถวนี้เขาคืนกันหมดแล้ว แต่ว่ามันอีกออกอีหลีเดิแปลว่ามันออกแค่ดิ
เออ
ฮะ
ตัวเก้าแปดแปดเก้านี่บ่ปูออกแท้
ออกล่างล่ะโยมคิดว่าเลขนี่ถ้ามันออกออกล่างไป
อืม ออกแท้เนาะปู
แปดเก้านี่คิดว่าออกล่างเลยแต่เรียกไปท่านออก
แม่นแม่นปูเป็นไปได้
อีหลีเชื่อนี่
มักแปดเก้าคือกัน
บอกไปโลดบอกกับปูไปโลด
เก้าหกนี่เก้าหกนี่ข่อยว่าท่านออกออกบุญ
เก้า
ครับ
ข่อย
หกออก
เก้าหก
คิดว่า
บน
เป็นบนเนาะปู
คัน
ข่อยว่าออกบุญโยม
นี่สิเป็นนั่นคันปูว่า
ห่วยมันก็ซับกันแล้วหนึ่งเก้าหกมันแล้ว
อ่านั่นแหละ
คนนี้ได้เลยฮะ
หนึ่งเก้าหกติ
แม่นเนาะปัว
ฮะ
เออ
มันก็เป็นไปได้หมดจ้า
ว่าว่า
เอาเอา
นี่มันกี่เมียน
จ้า
เป็นไปได้เป็นไปได้ล่องเบิง
แต่ว่าไปอยู่ภูมิเพิ่นมันสิเป็นจังไดเท่านั้นล่ะ
ครับ
คันมันเพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้เท่านั้นล่ะโยม
ครับ
อ่า
แม่นจังใดก็สิเอาคำปูนี่ละนำหนึ่งเก้าหกนี่ละนำ
อ่า เออสามตัวก็หนึ่งเก้าหกไปรวดสองตัวก็เก้าหกหกเก้าไปกี่รวด
ครับ ครับ
เน้นเก้าหกนี่แหล้วเนาะปัวเนาะ
เออ
หนึ่งเก้าหก
จ้า
เออ
บนแปดเก้าเก้าแปดก็ให้เป็นของปูดอนปูตาเฮาเนาะปูเนาะ
เออเออ
แต่ว่าก็สิได้เอาเอาไว้หมดจักหน้อยยื่นละกันไว้กันทุนไว้
อืม
ถึงสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งหนึ่งเก้าหกก็สิมีตัวหนักตัวดอบตัวเบาอยู่ละปู
เขาจะบ่ขายเลยเลขสามสี่เก้าสี่หนึ่งเขาจะบ่ขายเลยเด้แถวบ้านอันหนังแถวนี้เขาบ่ขายเลยยินโยมเขาว่า
โอ
อื้ ม
เขาคืนกันเบิดแล้ว
อืม
แปดเก้าเก้าแปดเขาก็คืนอื่นบ่ฮอดสี่โมงแต่ประมาณสี่โมงรู้แท้ล่ะโยมเนาะ
ครับ
ว่า
สิได้
อาจารย์ใดสิเป็นอาจารย์ใดอะ
<laughs> อาจารย์ใดสิเป็นอาจารย์ใดแม่นบ่
เออ นี่นี่เขาเรียกกูสามหกสี่ก็บอกว่าถึกแล้ว
จังวะ
เอา
อ่า
เอาเพิ่งจะเข้ามาติดตามปูนี่ก็ให้โชคหมานน้ำปูนี่น้ำแน่เด้อ
ในออกพรรษามันสิบ่แม่นเท่านั้นเด้อ
ครับ
แต่มันมันก็มาอยู่แล้วสามมันมันเสือกเป็นเก้าสามนั่นเองซื้อลองเบิ่งโยม เอาลองเบิ่งบอกเขาเจ้าไปรวด
ค่ะ
ครับ
อ่าเพิ่นก็จะได้อยากได้โชคได้ลาภเนาะอยากเฮ็ดอยากสร้างกันเด้วัดว่าอารามก็ได้
ครับ
อ่าทุกมื้อคนก็หาเพิ่งโชคเพิ่งลาภไปจังซี่ล่ะ
ครับ
คิดว่าแปดเก้าเก้าแปด
ครับ
โอ้ซื้อ
คิดว่าเด้อเลย
ซื้อแล้วซ้ำได้รถบอดปู
ปล่อยว่าถือออกออกถือเลขออกแท้เลขนะ
อ๋อ
อืม
เลขคนเข่าอยู่ดอก
ครับ
เข่าสองตัวนี่แหละสามตัวบ่เข่าดอก
ครับ
คิดว่าว่า
ครับ สามารถสามารถลงคลิปได้บ่ปูนี่ผมบันทึกเสียงไว้อยู่ดิหนึ่งหกเก้าเนี่ยลากับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เออ ก็บอกไปรวดว่า พระปู่ 364 ท่านไปนอนจำวัดอยู่งานในวัดตูมศรี
ครับ
ท่านนิมิตได้ มีผู้ชายแก่ๆยังมาบอกโยมก็ไล่ออกไปเลขข่อยนี่บ่มีว่าบ่มีว่าอันว่าดังเด้แต่ว่าเขาบ่เคยว่าใจเครื่องเดียวเด้ถ้าให้ไปนี่ก็คือคือซื้อได้
ค่ะ
เออบ่มีคำว่าเจ้ามือว่าอันจ่ายครึ่งเดียวบ่มีว่าจักเทื่อนี่เป็นดวงอยู่เด้อีมันแม่นอีหลีโยมข่อยให้ไหม
จ้า
เว้าตัวใดเป็นตัวนั่นแม่นเลขไหมข่อยก็บ่ให้หลายตัวเนาะ
ครับ อืม
เบิ่งเขารอแตะเลขปู่364ปู่364เขาคอมเมนต์เข้ามา
เอารบกวนปูแค่นี้ละปูกราบนมัสการปู
เอาเอาโยมเอาสาธุสาธุอ๋อโชคมีโชคมีลาภเด้ออ่าอ่า
ครับครับสาธุสาธุ ครับ
อ่า
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นนิมิตฝันของปู่364นะคะ ปู่กับไปจำวัดอยู่วัดจุมศรีพัฒนารามค่ะ ปู่นิมิตฝันได้มีผู้ชายเฒ่าๆ หรือว่าผู้ชายแก่ๆนะคะ มาบอกเลขเก้าหกค่ะ แต่ก่อนหน้าที่ปู่จะนิมิตฝันนะคะ ปู่ก็ได้ให้ตัวเลขมาคือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ และเมื่อนี้นายห้าพามรวยกันเลยได้โทรไปหาปู่เพื่อจะให้ปู่ย้ำโค้งสุดท้ายให้นะคะ ปู่สามหกสี่ก็เลยเล่านิมิตฝันของปู่นะคะ ในคืนที่ปู่ถูกกิจนิมนต์มาที่วัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ ปู่ก็ได้จำวัด และได้นิมิตฝันเห็นผู้ชายแก่ๆมาบอกเลขเก้าหกค่ะ และปู่ก็บอกว่าบ้านเลขที่ของวัดจุมศรีคือหนึ่งเก้าหกนะคะท่านผู้ชมกะ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านค่ะ พอแอดก็ได้นำตัวเลขของปู 364 คือ 196 เน้นๆ ปูบอกเน้นๆ ที่มีผู้ชายแก่ๆมาบอกกับ 96 นะคะ และ 1771 ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามัก ถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และซื้ออย่างมีสติด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ